Just another lemon tree.
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงชาริสา ภู่เสือ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงฐิตาภรณ์ ดีพาย
และเด็กหญิงกิตติพร ฉ่ำชูศรี
วันนี้พวกเราจะมาทำการทดลองหาแป้งในพืชค่ะ
อุปกรณ์ ส่วนต่างๆของพืช เอทิลแอลกอฮอล์ หลอดหยดสาร บีกเกอร์ขนาดกลาง สารละลายไอโอดีน ตะเกียงแอลกอฮอล์ กระดาษทิชชู่ ที่คีบ ที่ป้องกันลม จานเพาะเชื้อ ไฟแช็ก บีกเกอร์ขนาดเล็ก หลอดทดลอง ที่ตั้งหลอดทดลอง ตะแกรงเซรามิก เติมใส่ในบีกเกอร์ขนาดกลาง จุดตะเกียงแอลกอฮอล์ บีกเกอร์วางบนตะแกรง นั้นรอน้ำเดือด เอทิลแอลกอฮอล์ใส่ในหลอดทดลอง น้ำเดือดแล้วนำส่วนต่างๆของพืชลงไปต้มหนึ่งนาที ครบหนึ่งนาทีแล้วนำส่วนต่างๆของพืชออกมาใส่ในหลอดทดลอง หลอดทดลองมาต้มในบีกเกอร์สองนาที นำน้ำเอทิลแอลกอฮอล์ออกแล้วนำส่วนต่างๆของพืชใส่ในจานเพาะเชื้อ นั้นหยดสารละลายไอโอดีนใส่ส่วนต่างๆของพืช แล้วรอหนึ่งนาที
รับรองได้ว่าเมื่อสารละลายไอโอดีนทำปฏิกิริยากับประเภทแป้ง แป้งก็จะกลายเป็นสีดำ ขอบคุณค่ะ